จ้าสุขส,ขสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดส,สุขขู่สุขคนยินดีตอนรับขาสูซองบอลลี่สวนเผากราะตาังพี่น้องวันนี้ฮากาได้มาพบมาได้พ่อกันดีพี่น้องเลยผู้ขาจะพาผีพาน้องมาเบิ่งมาส้มพี่น้องโค่นล่มกอนอใหม่พี่น้องกอนอใหม่ยักษ์พี่น้องเลยกอนอใหม่กระซ่าไ้่พี่น้องกตะปามมันลงพี่น้องะวาอยู่กลางวัน,นพี่น้อง เก็ดเวียงนี่มือบานเบนิดเลยพี่นอ้องเอ้ยนี่บ่เนี่ยผู้ขาปรปับมากับมือนี่นี่ต้องได้ค่อยใส่ความอดทนเลยพี่น้องทำมันไม่ซ้ำกอพี่น้องเอ้ยใส่เวลา,าสองคันว่าแล้วอัานาน้นป๊บกิ่งหน่อยมันออกอะใส่เวลา มือเดี่ยวเปิดสามต่อเนะมาไม่ได้ตัดไม้เียให้ใหหน้องเบิ่งมา,วาควนนักได้ไหมน้องซองสองโล่เลยเดี๋ยวนี้ต้องได้ใส่ขวบโบสถพ่นได้ไหมน้องมือมือในโพงเบิดเจ็บเบิด์ตตึ๊น้องมือผู้ค้า ครับมี่ตึงบโบมี่ห่อนน้ำเขา่ารับน้องเอ้ยอยากได้เงินอยากเห็ดยังกระตองใส่เหื่อใส่แห้งพี่น้องปลารับผู้ครอบปัวกะบามีก่กะบบมี่พี่น้องว่าบบมีก่กะมี่พี่น้องเลยบ่อยากตัวพี่บ่อยากตัวน้องพี่นอ้นองพอได้กินอยู่พี่น้องเลยเหองเงินเหลืองครับนี่ยย,ยอมทำมาบบมี่พี่น้องเหลือง ของเครื่องขกของกินนี่ครับพอได้กินอยู่พี่นอ้องเครื่องใส่ก็พอได้ใส่อยู่เป็นครอบครัวทั้งหมรนะครับอบยู่ได้พี่น้องเลยว่ามี่อาบโบมีวาม่าโบมีกับมีพี่นอ้องคอยนีย่ครับคอยหาไปจังซีอะไรพี่น้องเลยมีสิบสาวพันเพิ่สซื้อมาผิดไปนหนวดขวาเลยออกมา ปั๊มนี่พี่น้องเพื่อว่าจะได้ปลูกมันแถวนี้จะได้ปลูกได้หลายพี่น้องเผวามั่นปีนี้เน่าหลายพี่น้องเลยบอ่อได้ยนเงินหนามูนะไหนตัดแล้วกองไว้บนเดียวพี่น้องสบายเวลามันลบแล้วกันกล่องไว้บนกอมันกับเผาพี่น้องเยอะเลยเยอะเลยเมื่อย เอี่ยงนี่งยขนาดนาดาี้ต้องใส่เหือแห้งพี่น้องเแต่ปรับมากับมือต้องหนักหญ่ดีกอมันน่ย่ยยดีพี่น้องผูค้าท่าไงก็นี่แหละควรนี่แหละผ่ามือโพงมือแตกเบิ่การบ็ิบกาบบได้พี่น้อง ก็ได้กินน้ำมันงูเห็ดก็ได้ พม่น้อลยตัดต่อมันลมเลยพี่อนุ่มตัดหลองก่อนลงลงมาดเดียวเลยงงอะไรสุดๆเลยพี่น้องคันว่าตัดโปรเป็นตัดดูดีมันลมทาบได้เลยพี่น้อง าจะสั่นเนี่ยแตอถทษขอไผ่ได้พี่น้องเดยกระับทุกากับบุมีัซา่น้องบุ๋มีช่งเลยจับกับมือ <Yeah. S 1> อมันลมบปนมันลมมันลมนล่สบายไปนอยวันเดียวัสิบปลูกมลแตงนใน,งน้ำใช่ไม นี่ไม่้องเห็นวะแลมขนาดนี้นี่กันมันลมทับนี่บมได้เป็นค้นพี่นึ่งเลยเป็นพีเข้าอยู่นี่เละมอแล้วว่าเฮ็เดเบี้ยนี่ต้องได้อาศัยความอดท่อนนี่เลยขั้นบทท่อนกะกันโมได้ทั้งมือทั้งเจ็บมือเจ็บมือมันพกนต่างหา ถึงน้ำมันก็ต่างหากพี่น้องคูณสองเลยนายพี่น้องเดี๋ยวผมขาดจะวางกองกัน ดังน่นหนึงกันนี้ี่น้อนีสิครับจะรออะไรล่ะ <c oughs> <c oughs> นี่ละ,น,ละนี่ออกมาแล้วพี่น้องมาปั่มตัวนี้ต่อปั่มต้นตัวนี้นี่จัง <c oughs> นี่มาจางอันนั้นกตอตันนั้นเลยมาปั่มกอตัวนี้ต่อเพราะว่าให้มันหลมบ้ดเดียวเลย lùm cho thế hệ nặng liền mừng có căn và lắm nơi nó có nhanh khăn liền lộng về nhanh khơi ở giường mà lộng lại giường lộng lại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  ลมเรียบร้อยอนะ,<ร>ะพี่น้งนองปากรกได้ครับน,นี่พี่น้องลมแหละลมแหละมามามาเปิดน้ำกันพี่น้องใหญ่สักหน่อยน้ำขนาดเลยน้ำร้อยขนาดานี้นี่นะลมหลายองพี่น้องนี่ลมหลายองกอ,อยังอีกกอหนึ่งพี่น้องเลยมื่อื่นเมื่อไรเอาไว้มื่อื่นเมื่ลไรกอหนึ่ง เมเนะเมาไวแล้วยาสุดๆเลยปาดมาไม่ต้องมาเบิ่งทางป้ายมันส่วนผู้หานีา่เหกะงามอยู่ไหนพี่น,อน้องงามคกกล้วยไม่น้องเลยมันต้นบ่งามหนาวเบิดกล้วยครับพอได้กินอยู่พี่น้องจกักรเลย ล่มในยซองอยังหนึง่งอล้หวยพี่น้อง,งมันได้ปลูกเหมออือนไรผู้ค้าครับใส่ปลูกกล้วยพี่น้องกล้กกวยต้านีกล้วยหวานนี่พี่น้องกล้วยนี้วานนี่พี่น้องคันซุกนี่วานขนาดเลยมันล่มทับพี่น้องเลยมันล่มทับกล้วยสองต้นเลยทับเลย อนไรมั่งไม่สาออีกน้ำมันทา้งกันโคมันต้นครบคัวเบ้าใหญ่อยน่นะหมันได้ใส่ปุย๋ยพอดีงามที่เราไงเนี่ยเีงงามเลย,เลยตัดตัดกิ่งมันออกมัน เจ็บดีแลวเพราไพี่น like. we ้องคันมันเห็นมันตายไปไม่น้องเมื em> ่อันเมื่อพักผ่อนก่อนเมื่อยพี่น้องเมื่อไงเมื่อยมือโพกเบิดควรทหิควรทหิโม่ันกับหนักหนักสองโลน ผู้ค้าเดี่ยวนี้เงี้ยสู้แต่เวียกแต่งานพี่น้องเลยหนาตาบอดใสซอสบ,บอดใดใส่พี่น้องเลยแก้มเต็มแต่ผ่าหน้าเต็มแต่ซิวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ใหม่เบิดแล้วไปไปพี่น้องพปพีผพาน้องมาเบิ่งเนาะยังอีกกอหนึ่งเลยพี่น้องเลยเอาไว้มือ,อมือไหนพาก,ก่อนบ่อยแล้วเมื่อยแห้งขนาด แม่สุดๆเลยมือกะเจ็บเบิดลยิวน้ำกปะปาหนันไปหน้องเอยกินน้ำก่อนน้ำสางด้ี่น้องน้ำมาดานบอกน้ำสางแหละน้ำสางเชมซี่่พีน้งอง พี่น้องล้ำมันผู้ขาดเดี๋ยวผู้ขาก็สิโจขีบใบซับนี่เด้อพี่น้องเด้อขีบนี่โจไใบจังไหนก็สวยกดติดตามพี่น้องเอ้ยเข้ามาติดตามเป็นกำลังแห่งเสียแห่งใจให้ผู้ขาดในเด้อกดติดตามสองผู้ขาดในเด้อเพื่อให้ผ่านเด้อพี่น้องนี่ยหมื่บาทเบิดเด้อพี่น้องใสนเบิบาดเบิร์ดพี่น้องเฮ็ดเวียดอันนี้ แต่งอห่หนอพี่น้องเ้ยพวมึมง,งมันแจงพี้น้องมึงนี่มือบาดเบิดพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวผู้ขาจะโจ้คิปนี่นสำนีด้วพี่น้องเ้ยสำหรับคลิปนี้บายพี่น้อง